สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจุไรพรอุ่นใจเพื่อน เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลตำลุ ขอนำเสนอผลการดำเนินงานดังนี้ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีในสามด้านสามสร้าง หนึ่ง สร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้วยการปลูกพืชผักสวนครัว สามสิบ ชนิด เลี้ยงไก่เลี้ยงโคขุน และมีการแปรรูปอาหาร ทำกล้วยฉาบเพื่อเป็นการลดรายจ่าย และแบ่งปันเพื่อนบ้าน ส่งเสริมกิจกรรมเส้นทางนี้มีผล ผู้คนรักกันของหมู่บ้าน และส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวในศาสนสถาน โรงเรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สอง สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน โดยการรณรงค์คัดแยกขยะ เช่น ขวดพลาสติก เศษอาหาร นำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ เป็นต้นแบบและร่วมรณรงค์การทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน สาม สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ประพฤติตนตามหลักพุทธศาสนา ดำรงตนให้อยู่ในศีลธรรม เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา วัฒนธรรมประเพณีของชุมชนเป็นประจำ ส่งเสริมความรักความสามัคคีของคนในหมู่บ้าน เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ด้วยจิตอาสา และปรับปรุงสถานที่สาธารณะเป็นประจำสม่ำเสมอ เป็นแบบอย่างที่ดีในการรณรงค์การสวมใส่ผ้าไทย ภายใต้แนวคิดผ้าไทยใส่ให้สนุก ออกกำลังกายร่วมกับชมรมผู้สูงอายุในตำบลตำลุ เล่นกีฬาเปตองร่วมกับประชาชนในหมู่บ้าน และชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านลาด ร่วมกับผู้นำชุมชน จัดงานทำบุญตั้งพุ่มเทียนพรรษา ถวายวัดในตำบลตำลุเป็นประจำทุกปี และสามารถทำหน้าที่เป็นพิธีกรในพิธีสงฆ์ตามโอกาสต่างๆ มีผลงานเด่นด้านการพัฒนาชุมชน ตามภารกิจหลักของผู้นำอช สิบประการดังนี้ หนึ่ง เป็นอาสาสมัครผู้จัดเก็บข้อมูลจปท.และกชชสองค นำเสนอข้อมูลปัญหาในการจัดทำแผน และธรรมนูญชุมชนตำบลตำลุ สอง ร่วมกับผู้นำชุมชน จัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีการนำแผนไปประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จนนำไปสู่การปฏิบัติได้จริง อาทิเช่น โครงการบ้านพอเพียง โครงการฝึกอาชีพประชาชน สาม การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน ร่วมเป็นปราชญ์ชุมชน ทำหน้าที่เป็นวิทยากรด้านการทำขนมพื้นบ้าน การทำอาหาร และงานประดิษฐ์ สี่ การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน ส่งเสริมและรณรงค์การปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยเครือข่ายผู้นำอช อำเภอบ้านลาด จัดกิจกรรมพัฒนาแปลงผักสวนครัวต้นแบบ เพื่อมุ่งหวังให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการปลูกผักสวนครัวของอำเภอบ้านลาด ห้า การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นแบบอย่างที่ดีต่อครอบครัวและชุมชน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทุกชนิด จัดกิจกรรมร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ รณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ หก การส่งเสริมอาชีพ มีการประสานของงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลตำรุ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านลาด จัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพและสร้างรายได้ให้คนในหมู่บ้าน ส่งเสริมการรวมกลุ่มอาชีพให้คนในหมู่บ้านและตำบลอย่างต่อเนื่อง จนเกิดการตั้งกลุ่มอาชีพที่มีผลการดำเนินงานโดดเด่นจนเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ กลุ่มอาชีพสตรีประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์กล่าวถวายรายงานผลการดำเนินงานแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กลุ่มศิลปะประดิษฐ์บ้านละหาน้อย ขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ การถักกระเป๋าจากเชือกกล้วย จนต่อยอดผลงาน เป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอบ้านลาด กลุ่มสตรีบ้านละหาน้อย เข้าร่วมการแข่งขันขนมหวานพื้นถิ่นเพชรบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทขนมหม้อแกง สูตรสร้างสรรค์ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เข้าร่วมการประกวดงานเพชรบุรีเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารยูเนสโก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทขนมหม้อแกง ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เจ็ด การส่งเสริมทุนชุมชน เป็นคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน ทำหน้าที่เหรัญญิก และเป็นหัวหน้าคณะทำงาน ขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลตำลุ รณรงค์และส่งเสริมให้คนในชุมชน มีวินัยด้านการเงิน และสามารถเข้าถึงแหล่งทุนในการประกอบอาชีพ และหาแนวทางแก้ไขปัญหาหนี้สินของสมาชิก แปด การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้ง รณรงค์เผยแพร่ความรู้เรื่องประชาธิปไตยและการต่อต้านทุจริต ทำหน้าที่เป็นผู้สังเกตการณ์และเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง ทั้งในเวทีเลือกตั้งท้องถิ่น การเลือกตั้งสสและสว เก้า การอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เพื่อสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ เช่น ปรับปรุงภูมิทัศน์ พัฒนาแหล่งน้ำ สร้างฝายชะลอน้ำ กิจกรรมปลูกป่า สิบ การแก้ไขปัญหาความยากจน ให้คำแนะนำแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก่ครัวเรือน ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว เพื่อเป็นการลดรายจ่าย ดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ป่วยติดเตียง เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกันในยามยาก โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เข้าร่วมชมรมจิตอาสา ในชื่อร่วมมือสร้างสรรค์ ปันน้ำใจให้น้อง จัดกิจกรรมฝึกอาชีพ มอบทุนการศึกษา และเลี้ยงอาหารกลางวัน ให้เด็กนักเรียนในถิ่นทุรกันดารที่ยังขาดโอกาสและยากจน แก้ปัญหาด้านความเป็นอยู่ ผ่านโครงการบ้านพอเพียง จากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน เพื่อช่วยลดปัญหาความเดือดร้อน และพัฒนาคุณภาพการอยู่อาศัยของครัวเรือนยากจน ผู้มีรายได้น้อย โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการไปแล้วจำนวน สิบ ครัวเรือน เป็นวิทยากรครูพาธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้ความรู้ด้านอาชีพในระดับอำเภอและจังหวัด เช่นการทำพรมเช็ดเท้า การถักหมวกจากเชือกฟาง การถักเปลยวน การถักกระเป๋า การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก การทำขนมหวาน ขนมหม้อแกง ขนมบ้าบิน ฝอยทอง ทองหยอด มีผลการทำหน้าที่เป็นวิทยากร การฝึกอาชีพให้ประชาชนอย่างต่อเนื่อง จนได้รับคัดเลือกเป็นอาสาสมัครแรงงานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมในสถานการณ์ฉุกเฉินและภัยพิบัติต่างๆ เช่นอัคคีภัย อุทกภัย วาตภัยโดยทำหน้าที่เป็นคณะทำงาน สภาองค์กรชุมชน ตำบลตำรุ ประสานความช่วยเหลือผ่านโครงการบ้านพอเพียง ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยการใช้ความรู้ความสามารถจัดกิจกรรมเย็บหน้ากากอนามัยแบบผ้า แจกจ่ายพระสงฆ์และประชาชนในช่วงที่ขาดแคลนหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ เป็นผู้ที่มีความประพฤติเรียบร้อย ไม่บกพร่องในศีลธรรม เป็นแบบอย่างแก่ผู้อื่น จนได้รับการพิจารณาคัดเลือกเป็นแม่ดีเด่น จังหวัดเพชรบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัลในการปฏิบัติงานพัฒนาชุมชน ดังนี้ ได้รับคัดเลือกเป็นสตรีดีเด่น ของอำเภอบ้านลาด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผู้นำสตรีท้องถิ่นดีเด่น ระดับอำเภอ ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ห้า ประกาศเกียรติคุณ คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลตำรุ อำเภอบ้านลาด มีผลงานพัฒนาชุมชนดีเด่น ตามโครงการคัดเลือกกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนที่มีผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการคัดเลือกเป็นอชและผู้นำอชตำบลตำรุตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี ขอบคุณค่ะ
อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ